สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็จะมาอยู่กันในใบความรู้ที่ 9 นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนในส่วนของแผนภาพเวนออยเลอร์เนาะเดี๋ยวก่อนอื่นมาดูความหมายกันก่อนนะครับว่าแผนภาพเวนออยเลอร์คืออะไรนะครับ แผนภาพเวนออยเลอร์นะครับก็คือการเขียนแผนภาพนะครับ ของเวนและออยเลอร์นะ เวนและออยเลอร์ตรงนี้เนี่ยเป็นคนที่คิดค้นนะครับแผนภาพนี้ขึ้นมาเนาะเขาก็เลยตั้งชื่อมาตามผู้คิดค้นนะครับการเขียนแผนภาพเวนและออยเลอร์นะครับจะเป็นการเขียนแผนภาพนะครับแทนเซตที่เราจะทำการศึกษานะครับให้มันศึกษาได้ง่ายนะครับและมีความหมายชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราพูดให้ง่ายๆนะครับแผนภาพเวนออยเลอร์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการวาดภาพนะครับแทนเซตจากนั้นก็ใส่สมาชิกนะครับในเซตต่างๆนะครับลงไปในแผนภาพเนาะ ทีนี้มันจะสร้างยังไงมันจะวาดยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูข้อที่ 1 กันก่อนนะครับ ข้อที่1เนี่ยเขาบอกไปว่าเราจะใช้กรอบรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากตรงนี้นะกรอบรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากตรงนี้นะครับแทนด้วยเอกภพสัมพัทธ์เนาะ อย่าลืมนะในการวาดแผนภาพทุกครั้งนะครับ วาดกรอบรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับแทนเอกภพสัมพัทธ์นะครับแล้วก็อย่าลืมเขียนเอกภพสัมพัทธ์ไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็น กรอบรูปสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งแทนเอกภพสัมพัทธ์นะ ทีนี้มาดูต่อนะครับ เราจะใช้วงกลมนะครับเราจะใช้วงกลมนะครับแทนเซตนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเอกภพสัมพัทธ์นะสมมุติว่าเขากำหนดมานะครับ ให้เซตนั้นเป็นเซต A เนาะเราก็สร้างเซต A ลงไปเนาะ สร้างวงกลมลงไปซึ่งเป็นวงกลม A นะครับลงไปในเอกภพสัมพัทธ์ตรงนี้เนาะ สร้างวงกลม A ลงไป นะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับในข้อที่3นะครับในข้อที่3เขามีเซต A นะครับแล้วก็เซต B นะในเอกภพสัมพัทธ์ ทีนี้มาดูเงื่อนไขนะครับมาดูเงื่อนไขตรงนี้นะครับแต่นะครับเซต A และเซต B ไม่มีสมาชิกร่วมกัน นะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องสร้างนะครับ สี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับซึ่งเป็นเอกภพสัมพัทธ์ใช่ไหม จากนั้นดูเงื่อนไขนะครับดูเงื่อนไขมีเซต A กับเซต B นะครับเขาบอกว่าไม่มีสมาชิกร่วมกันตรงนี้ใช่ไหมไม่มีสมาชิกร่วมกันแล้วก็สร้างวงกลม A กับวงกลม B นะครับแยกออกจากกัน นะครับอันนี้แหละ นะครับ คือแผนภาพนะครับที่แทนเซต A และเซต B นะครับซึ่งไม่มีสมาชิกร่วมกันเนาะถ้าไม่มีสมาชิกร่วมกันนะครับวงกลม A กับวงกลม B ของเราตรงนี้นะครับก็ต้องสร้างแยกออกจากกันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อนะในข้อที่4นะครับเขาบอกว่าเขามีเซต A นะกับเซต B นะครับในเอกภพสัมพัทธ์นะ ทีนี้มาดูเงื่อนไขต่อนะครับเขาบอกว่าเซต A และเซต B นะครับมีสมาชิกร่วมกันบางส่วนนะครับ โอเคเรารู้แล้วเงื่อนไขของเซต A กับเซต B นะเราก็สร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากก่อนนะสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับซึ่งแทนเอกภพสัมพัทธ์เนาะ จากนั้นไปสร้างเซตย่อยนะครับในเอกภพสัมพัทธ์นะครับเขาบอกว่าเซต A กับเซต B มีสมาชิกร่วมกันบางส่วนตรงนี้ใช่ไหม ถ้ามีสมาชิกร่วมกันบางส่วนเนี่ยเราก็สร้างวงกลม A ใช่ไหม กับวงกลม B ที่มันซ้อนทับกันนะครับที่มันซ้อนทับกันตรงที่มันซ้อนทับกันตรงนี้นะครับก็คือสมาชิกนะครับที่มันมีร่วมกันบางส่วนเนาะของวงกลม A นะครับแล้วก็วงกลม B นะครับบริเวณตรงนี้เนาะก็จะเป็นบริเวณที่ มีสมาชิกนะครับของเซต A กับเซต B นะครับร่วมกันบางส่วน นะครับ เดี๋ยวไฮไลท์ไว้นิดนึง โอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อ นะครับข้อถัดไปนะครับเขาบอกว่ามีเซต A นะครับแล้วก็เซต B เนี่ยในเอกภพสัมพัทธ์เนาะ ทีนี้เขาบอกว่าเซต A เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะของเซต B ถ้าเซต A เป็นส่วนหนึ่งของเซต B เนี่ยแสดงว่าอะไรเอ่ย เซต A ก็ต้องเป็นสับเซตนะครับของเซต B เนาะ เรารู้และเงื่อนไขนะครับของเซต A กับเซต B คืออะไรนะครับจากนั้นเราก็ไปสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากก่อนเนาะสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับแทนเอกภพสัมพัทธ์นะครับจากนั้นไปสร้างเซตย่อยนะครับเซตย่อยของเราตรงนี้ก็คือเซต A กับเซต B เนาะเขาบอกว่าเซต A เป็นส่วนหนึ่งของเซต B ใช่ไหมแสดงว่าเซต A เนี่ยเล็กกว่าเซต B ใช่ไหมแล้วเซต A เนี่ยมันก็จะต้องนะครับเป็นสับเซตของเซต B ใช่ไหมเราก็สร้างเซต B ก่อน สร้างวงกลม B ก่อน เขาบอกว่าเซต A เป็นส่วนหนึ่งนะครับของเซต B แล้วก็สร้างวงกลม A นะครับอยู่ในวงกลม B ตรงนี้เนาะ โอเคอันนี้แหละนะครับก็คือเซต A นะครับเป็นส่วนหนึ่งของเซต B นะครับหรือก็คือเซต A นะครับเป็นสับเซตของเซต B เนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อนะครับในข้อที่5นะครับเขาบอกว่าเขามีเซต A นะครับกับเซต B นะในเอกภพสัมพัทธ์นะครับทีนี้มาดูเงื่อนไขก่อน เขาบอกว่าเซต A กับเซต B เนี่ยเป็นเซตที่เท่ากัน ใช่ไหมเซต A กับเซต B เนี่ยเป็นเซตที่เท่ากัน รู้แล้วเรารู้เงื่อนไขแล้วของเซต A กับเซต B นะครับทีนี้เรามาสร้างนะครับสี่เหลี่ยมมุมฉากก่อนนะครับ สี่เหลี่ยมมุมฉากแทนเอกภพสัมพัทธ์จากนั้นไปสร้างเซตย่อยนะครับเซตย่อยตรงนี้เขาบอกว่าเซต A เท่ากับเซต B ถ้ามันเท่ากันนะครับเราก็ใช้วงกลมเดียวกันเลยเนาะเราก็ใช้วงกลมเดียวกันเลยนะครับแล้วก็เขียนสัญลักษณ์แทนนิดนึงนะว่าวงกลมนี้คือของวงกลม A กับวงกลม B นะครับ ที่มันเท่ากันนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างข้อที่1กันก่อนนะครับ เขากำหนดเอกภพสัมพัทธ์มาให้เนาะตรงนี้นะครับ มีสมาชิกเป็น 2 3 5 7 11 13 17 แล้วก็ 19 เนาะ ไอ้พวกนี้เนี่ยก็เป็นจำนวนเฉพาะเนาะในเอกภพสัมพัทธ์นะครับทีนี้มาดูต่อนะในเซต A นะครับเขาบอกว่า x ของเขาเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะที่น้อยกว่า 13 มีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมีอยู่แค่นี้ใช่ไหม2 3 5 7 แล้วก็ 11 นะครับแล้วก็เขียนสมาชิกในเซต A ก่อนเนาะ มี 2 3 5 7 นะครับแล้วก็ 11 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างแผนภาพกันนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วเรามีกรอบสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับตรงนี้แทนเอกภพสัมพัทธ์นะ จากนั้นไปสร้างเซตย่อยนะครับเซตย่อยของเราตรงนี้ก็คือเซต A เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับมีเซตเดียวก็สร้างวงกลมเดียวนะครับสร้างเป็นวงกลม A เดี๋ยวเอาใหม่สิกลมๆหน่อยสิ โอเคกลมแล้วอันนี้ก็แทนวงกลม A นะครับวงกลม A มีสมาชิกเป็นอะไรบ้างเอ่ย เขียนไปเลย เราหามามีอะไรบ้างเราก็เขียนแทนลงไปนะ2 3 5นะครับ7แล้วก็11ใช่ไหมโอเคเขียนครบแล้ว2 3 5 7 11นะ เราเขียนครบแล้วนะครับในเซต A ทีนี้ในเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยมันยังเหลืออยู่อีกนะเซต A เนี่ยเราเพิ่งเขียนไปเท่านี้เนาะ เซต A เนี่ยเราเพิ่งเขียนไปเท่านี้ในเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยยังเหลืออยู่อีกนะครับยังเหลืออะไรเอ่ย13 17แล้วก็19ใช่ไหม13 17แล้วก็19ตรงนี้เราจะเขียนตรงไหนเอ่ย ในเซต A เนี่ยเราเขียนไปแล้วแต่ทีนี้เราจะเขียนตรงไหนเอ่ยส่วนที่เหลือของเอกภพสัมพัทธ์ตรงนี้ แล้วก็เขียนไว้ข้างนอกนะครับแล้วก็เขียนไว้ข้างนอกบริเวณนี้เนาะจะเขียนในตรงไหนก็ได้นะครับบริเวณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือตรงนี้ในเอกภพสัมพัทธ์นะครับแล้วก็เขียนในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมี13 17แล้วก็19นะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับในข้อที่2นะครับเขากำหนดเอกภพสัมพัทธ์มาให้เนาะ มี2 3 5 7 11 13 17แล้วก็19จากนั้นเขากำหนดเซต B มาให้ต่อนะครับเขาบอกว่า สมาชิก x ของเขาเนี่ยเป็นจำนวนคู่ไหนดูซิในเอกภพสัมพัทธ์ตรงนี้ของเรามีจำนวนอะไรบ้างเอ่ยเป็นจำนวนคู่ ก็จะมีแค่2ตัวเดียวใช่ไหม แล้วก็เขียนสมาชิกในเซต B ก่อนครับ มี2นะ ทีนี้นะครับมาสร้างแผนภาพเวนและออยเลอร์กันนะครับสร้างแผนภาพเวนและออยเลอร์นะครับสร้างกรอบสี่เหลี่ยมมุมฉากเรียบร้อยเขียนเอกภพสัมพัทธ์ทิ้งไว้นะครับ จากนั้นมีเซตย่อยนะครับเซตย่อยของเราเป็นเซต B นะครับเดี๋ยวเราจะสร้างเซต B กันนะครับในเอกภพสัมพัทธ์นะครับ มีเซตเดียวก็สร้างวงกลมเดียวนะครับ วงกลมนะครับวงกลม B นะตรงนี้มีสมาชิกภายในเซตเป็นอะไรบ้างเอ่ยหามาแล้วมี2มี2นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาเขียนสมาชิกส่วนที่เหลือเนาะในเอกภพสัมพัทธ์ของเรานะครับตรงนี้ เมื่อกี้เราเพิ่งเขียน2ไปนะครับ2ในเซต B เนาะในเอกภพสัมพัทธ์ตรงนี้เนาะเราเขียนไปตัวเดียว ซึ่งส่วนที่เหลือตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเซต B ใช่ไหม3 5 7 11 13 17แล้วก็19นะครับพวกนี้มันคือส่วนที่เหลือนะครับในเอกภพสัมพัทธ์ใช่ไหมมันไม่ได้อยู่ในเซต B เราก็ไปสร้างสมาชิกส่วนที่เหลือตรงนี้นะครับไว้นอกวงกลม B นะครับก็คือบริเวณตรงนี้นะครับเขียนทิ้งไว้เลยนะครับส่วนที่เหลือนะของเอกภพสัมพัทธ์นะครับ ก็จะมี3 5 7นะครับ11 13 17แล้วก็19โอเคเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อนะครับในข้อที่3นะในข้อที่3นะครับ เขากำหนดเอกภพสัมพัทธ์มาให้นะตรงนี้ จากนั้นเขามีเซตย่อยนะครับเป็นเซต C กับเซต D ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเซต C นะครับกับเซต D ของเราเนี่ยมันมีสมาชิกร่วมกันไหมหรือว่ามันไม่ได้มีสมาชิกร่วมกันเลยนะเซต C มีสมาชิกเป็นลบ3นะลบ3ลบ2แล้วก็ลบ1เซต D มีสมาชิกเป็น0 1 2แล้วก็3สมาชิกในเซต C นะครับกับเซต D เนี่ย หน้าตามันแตกต่างกันเลยนะมันไม่ได้มีสมาชิกร่วมกันเลยนะครับ แล้วก็ไปสร้างนะครับวงกลมนะครับวงกลมนะซึ่งแทนเซต C กับเซต D นะครับ2วงนะครับสร้างแยกกันนะสร้างแยกกันนะเพราะว่าสมาชิกในเซต C กับเซต D เนี่ยมันไม่ได้มีสมาชิกร่วมกันนะ วงกลมนะครับ ตรงนี้วงกลม อีกวงหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะครับ มีเซตย่อย2ตัวนะครับก็ต้องสร้างวงกลม2วงนะครับวงแรกเอาเป็น วงกลม C แล้วกันนะครับแทนเซต C อีกวงหนึ่งก็เป็นของวงกลม D นะครับแทนเซต D นะ สมาชิกในเซต C มีอะไรบ้างเอ่ยลบ3ลบ2แล้วก็ลบ1ครับสมาชิกในเซต D มีอะไรบ้างเอ่ย ก็มี0 1 2แล้วก็3โอเคทีนี้มันยังเหลือตัวไหนบ้างเอ่ยในเอกภพสัมพัทธ์นะครับที่ยังไม่ได้เขียน ในแผนภาพตรงนี้ เราใช้ไปแล้วลบ3ลบ2แล้วก็1 0 1 2 3เราก็ใช้ไปหมดแล้วมันไม่มีสมาชิกเหลืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับข้างนอกนี้นะครับบริเวณตรงนี้มันก็จะไม่มีสมาชิกเหลืออยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันใช้ไปหมดแล้วนะใน2เซตนี้ โอเคทีนี้เดี๋ยวไปดูต่อนะครับในข้อที่4นะ เขากำหนดเอกภพสัมพัทธ์มาให้นะตรงนี้ จากนั้นเขากำหนดเซตย่อยมานะครับเป็นเซต E กับเซต F เดี๋ยวเราลองมาดูหน้าตาของเซต E กับเซต F ก่อนนะครับว่า มันมีสมาชิกร่วมกันหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ได้มีสมาชิกร่วมกัน นะครับตัวแรกเห็นแล้วนะครับ ลบ8กับ8เห็นไหมว่ามันซ้ำกัน ไฮไลท์ไปก่อน มีตัวไหนซ้ำกันอีกบ้าง ส่วนที่เหลือตรงนี้ไม่มีแล้วเนาะ ทีนี้เราก็รู้แล้วนะว่าเซต E นะครับกับเซต F ของเรานะครับมันมีสมาชิกซ้ำกันนะครับตัวหนึ่งก็คือลบ8นะลบ8เพราะฉะนั้นวงกลม2วงนี้จะต้องสร้างยังไงเอ่ย ซ้อนกันหรือแยกกัน ก็ต้องซ้อนกันใช่ไหมเพราะว่ามันมีสมาชิกร่วมกันตัวหนึ่งก็คือลบ8ใช่ไหม สร้างวงกลมมาก่อนเลย โอเค แล้วก็สร้างวงกลมอีกวงกลมหนึ่ง โอเคจากนั้นใส่สมาชิกนะครับใส่สมาชิก โอเค จากนั้นกำหนดชื่อเซตก่อนนะครับวงกลมแรกตรงนี้เอาเป็นเซต E วงกลมที่ 2 ตรงนี้เอาเป็นเซต F วงกลม F นะ ทีนี้เขียนสมาชิกนะครับ ลงไปในแต่ละเซต จากนั้นนะครับเขียนสมาชิกลงไปนะครับ วงกลม E มีสมาชิกเป็น 2 ลบ4แล้วก็6นะครับลบ8เนี่ยเห็นไหมลบ8ในวงกลม E กับวงกลม F ลบ8นะครับในเซต E กับเซต F ใช่ไหมมันซ้ำกัน เราก็ใส่บริเวณนี้นะบริเวณนี้นะครับที่มันซ้อนทับกันตรงนี้นะครับ ก็คือบริเวณที่มันมีสมาชิกซ้ำกันนะ แล้วก็ใส่ลงไปลบ8ทีนี้เหลืออะไรอีกนะครับในวงกลม F ก็เหลือ 10 กับลบ12 ใช่ไหม ใส่ลงไป 10 กับลบ12โอเค ทีนี้เราไปดูต่อนะในเอกภพสัมพัทธ์เหลือสมาชิกตัวไหนอีกบ้างที่เรายังไม่เขียน2ลบ4 6 8 ตรงนี้เราเขียนไปแล้วนะในวงกลม E ลบ8 10ลบ12 ตรงนี้ เราก็เขียนไปแล้วในวงกลม F มันยังเหลือ 14 ตัวนึงเนาะที่ยังไม่เขียนในแผนภาพตรงนี้เนาะซึ่ง 14 ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ในเซต E กับเซต F ใช่ไหมแล้วก็เอาไปเขียนบริเวณข้างนอกวงกลมเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อนะในข้อที่5ข้อที่5นะครับเขากำหนดเอกภพสัมพัทธ์มาให้นะครับมีเซตย่อยนะครับมี2เซตนะ มีเซต G กับเซต H นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเซต G กับเซต H เนี่ยมันมีสมาชิกร่วมกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ตัวแรกมีอะไรเอ่ยในเซต G ก็จะมี 1 ใช่ไหม ซึ่งในเซต H นะครับก็มี 1 ด้วยนะครับ จากนั้นมาดูต่อมีตัวไหนซ้ำกันอีกบ้าง มีลบ3นะ ในเซต G กับเซต H นะครับในเซต G ตรงนี้ก็มีลบ15เซต H ก็มีลบ15ในสมาชิกเนี่ยในเซต G เนี่ยเห็นไหมว่ามันอยู่ในเซต H หมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราสร้างวงกลมเนี่ยแสดงว่าวงกลมนะครับใน เซต G เนี่ยก็จะต้องอยู่ในวงกลมของเซต H ใช่ไหมเพราะว่าสมาชิกนะครับในเซต G เนี่ยมันอยู่ในเซต H หมดเลยเนาะเราก็ต้องไปสร้างนะครับในเซต H เนาะ โอเคเรารู้แล้ว เงื่อนไขของมันเป็นยังไงนะครับ ไปสร้างแผนภาพนะครับสร้างแผนภาพกัน นะครับ วงกลมแรกนะครับเอาเป็นวงกลม H เนาะเพราะว่าเซต H เนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วก็มีสมาชิกในเซต G นะครับซ้ำ อันนี้เป็นเซต H เนาะ เซต H จากนั้นไปสร้างวงกลม G นะครับวงกลม G นะครับแทนเซต G เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน วงกลม G นะครับ ตรงนี้คือวงกลม G โอเค ในเซต G มีสมาชิกเป็นอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมี 1 -3 แล้วก็ 15 ใช่ไหม จากนั้นเหลืออะไรอีก 1 -3 -15 โอเค เขียนไปแล้ว ทีนี้เหลือ 5 -7 9 -11 แล้วก็ 13 ใช่ไหมในเซต H นะครับ แล้วก็เขียนไป 5 -7 นะครับ 9 -11 แล้วก็ 13โอเค ลองตรวจสอบดูเนาะ ลองตรวจสอบกันเล็กน้อยนะครับเซต G มีสมาชิกเป็นลบ1 -3 -15 ซึ่งมันซ้ำกับสมาชิกในเซต H เห็นไหมตรงนี้ ซึ่งในเซต G เนี่ยสมาชิกตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในเซต H หมดเลยนะ เราก็ต้องไปสร้างในเซต H นะครับ เซต G ตรงนี้อยู่ในเซต H โอเค ถูกต้องนะครับ จากนั้นสมาชิกในส่วนที่เหลือของเซต H ตรงนี้นะครับก็คือ5 -7 9 -11 แล้วก็ 13ก็คือตรงนี้นะแต่ละตัวที่ครูเขียนลงไปนะโอเค ทีนี้มาดูต่อนะครับ สมาชิกในเอกภพสัมพัทธ์เหลือตรงไหนเหลือตัวไหนบ้างเอ่ยที่เรายังไม่เขียน ในเซต G เนี่ยก็จะมี1 -3 แล้วก็ -15 เนาะเขียนไว้ก่อน1 -3 แล้วก็ -15 นะครับ ในเซต H ส่วนที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็น5 7 -7 นะ9 -11 นะครับ แล้วก็ 13โอเค ใช้ไปหมดแล้วทุกตัวนะในเซตย่อยตรงนี้เราใช้ไปหมดแล้วทุกตัวนะครับในเอกภพสัมพัทธ์นะเพราะฉะนั้นสมาชิกข้างนอกนะบริเวณพวกนี้ก็ไม่มีละ ทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อนะครับในข้อที่6เนาะเขากำหนดเอกภพสัมพัทธ์มาให้เนาะมีสมาชิกเป็น A E I O แล้วก็ U จากนั้นเขามีเซตย่อยมาให้นะครับเป็นเซต L กับเซต M เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับตรงนี้มีสมาชิกตรงไหนที่มันร่วมกันบ้างเอ่ยE E ในเซต L ก็ซ้ำกับเซต M I ด้วยU ก็ด้วยเห็นไหมมันซ้ำกันU ตรงนี้มันมี2ตัวเนาะเดี๋ยวเขียนใหม่นะครับU I แล้วก็ E โอเค เห็นไหมว่าเซต L นะครับกับเซต M เนี่ยหน้าตาสมาชิกเหมือนกันเลยนะครับหน้าตาสมาชิกเหมือนกันเด๊ะๆเลยจำนวนเท่ากันเด๊ะๆเลย นะครับเพราะฉะนั้น วงกลม L นะครับกับวงกลม M ต้องเป็นยังไงเอ่ย ต้องสร้างแยกกัน หรือ สร้างวงกลมที่ซ้อนกัน หรือว่าอยู่ข้างใน หรือว่าจะสร้างวงกลมเดียวแล้วใช้ร่วมกันเอ่ย ก็ต้องสร้างวงกลมเดียวใช่ไหมแล้วก็ใช้ร่วมกันเนาะเพราะว่าสมาชิกเนี่ยมันเท่ากันนะครับแล้วก็หน้าตาเหมือนกันแล้วก็สร้างวงกลมเดียวเลยเนาะเป็นวงกลมของ L กับ M เนาะ โอเค วงกลมนี้นะครับก็จะเป็นวงกลมของเซต L นะครับกับเซต M นะครับมีสมาชิกเป็น E I แล้วก็ U นะครับ โอเคมีสมาชิกเป็น E I แล้วก็ U เนาะ ทีนี้มาดูต่อในเอกภพสัมพัทธ์เหลือสมาชิกตัวไหนบ้างเอ่ยที่เรายังไม่เขียนเราใช้ E I แล้วก็ U ไปแล้ว ก็จะเหลือ A ใช่ไหมกับ O เนาะที่เรายังไม่เขียนเนาะซึ่งมันไม่ได้อยู่ใน2เซตนี้นะครับเราก็ไปเขียนบริเวณข้างนอกนะครับ ก็จะเป็น A แล้วก็ O เนาะ โอเคเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับในส่วนของการเขียนแผนภาพเวนน์และออยเลอร์เนาะทีนี้เดี๋ยวครูจะให้พวกเรานะครับไปทำแบบฝึกหัดนะครับตรงนี้แล้วเดี๋ยวมาต่อกันในแบบความรู้หน้าครับ